นี่ ทำไมช่วงนี้กลับบ้านดึกทุกวันเลยล่ะ งานเยอะเหรอ อ๋อ งานไม่ได้เยอะ แต่ไปดื่มมาสินะ แล้วเนี่ย ไปกับใครมาบ้างล่ะ ไม่ใช่เรื่องของพี่เหรอ อ๋อ ก็ใช่สิ นี่มันแชร์เฮานี่ ยังไงเราสองคนมันก็แค่คนแปลกหน้าที่ต้องมาอยู่บ้านเดียวกันสินะ ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งอะไร ก็แค่เป็นห่วง ยังไงเนี่ย เธอก็เป็นผู้หญิงนะ กับคนเดียวดึกๆนะมันอันตราย ดูแลตัวเองได้งั้นเหรอ ตามใจเธอแล้วกัน แล้วเนี่ย กินอะไรมาแล้วหรือยัง ทำไมถึงยังไม่กินล่ะ ก็แบบนี้ไง ถึงได้ปวดท้องอยู่บ่อยๆเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปทำอะไรมาให้กิน ทำไมทำหน้างั้นล่ะ กินไม่ลงหรือไง ของที่พี่ทำอ่ะมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ดื่มไปเยอะนี่เนาะ ก็เลยรู้สึกไม่อยากอาหารงั้นสิ เอางี้ ถ้างั้น นี่อาจจะช่วยให้เธอกินง่ายขึ้นก็ได้ อ้าปากสิ รสชาติเป็นไง ก็เหมือนกับทุกครั้ง แน่ละ ก็เป็นพี่ทุกครั้งไม่ใช่ด้วยไง ที่ต้องคอยทำอาหารให้เธอกินน่ะ ใครได้พี่เป็นแฟนก็คงโชคดีอย่างนั้นเหรอ นั่นสินะ พี่ทั้งคอยปลุกเธอตอนเช้า ทำอาหารให้เธอกิน ทำข้าวกล่องให้เธอไปกินที่ทำงาน กลับมาถึงบ้าน พี่ก็มารอเธอกินข้าวเย็นทุกวัน พี่เนี่ย คงเป็นแฟนหนุ่มในฝันของสาวๆหลายๆคนเลยสินะ ใช่ไหม เป็นอะไร ร้อนเหรอ ไม่ได้ร้อนแล้วทำไมถึงหน้าแดงล่ะ ไหนดูสิ ขอเอาหน้าผากวัดไข้หน่อย เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ กลับมาก่อน ยายตัวแสบเอ้ย ทำให้ถึงขนาดนี้ ถ้ายังไม่รู้ตัวอีกก็ไม่รู้จะว่าไงละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถโดเนทให้ได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย หรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ